แล้วก็ปลูกให้แนทหลังหนึ่งแล้วก็มาคิวนุ อ่ะไหนๆปลูกให้แนทแล้วก็ปลูกให้นุ่มบ้างเพราะว่าเราเข้าใจว่าเด็กผู้ชายไม่ได้อยากอยู่กับพ่อกับแม่หรอกค่ะบางทีอยากจะเล่นเกมเมื่อก่อนหนูชอบเล่นเกมกับเพื่อนก็จะเสียงดังบ้างโดนละเอ็ดบ้าง เราก็เลย เอา ซื้อแล้วแล้วเราดันไปแบ่งครึ่งไว้ด้วยนะ เออ ก็เก็บอย่างเงี้ยค่ะเก็บมาเรื่อยๆแล้วแม่เป็นคนไม่ได้กินหรูอยู่แพงไม่ได้ซื้อของแบรนด์เนมใช้ไม่เลย อืม สาธุขอให้มาเกิดทีเออ จริงๆนะถ้าหากว่าเรามีลูกมีมีหลานขอให้ เจ้าที่คู่เอ่อเจ้าที่เจ้าทางคู่แฝดเนี่ยมาเกิดจริงเถอะจริง จ้ะ เออแล้วเรียกหนูนะในในฝันน่ะเขาแม่ยืนคู่หนูเขาเรียกหนูว่า วักมือเรียกหนูข้ามมานี่ข้ามมานี่จริงๆนี่ไม่ไม่ได้โกหกเลยให้ตายดับ แล้วที่บอกขายมาเป็นสิบปีเขาก็ขายไม่ได้ จนเขามาเข้าฝันเราไม่นานหรอกแม่เก็บตังค์ซื้อได้อะเออแล้วเก็บตังค์ซื้อได้อยู่มาอยู่มาก็มาปลูกบ้านให้หนูได้แต่เป็นหลังเล็กๆนะคะแต่เราก็มองว่าลูกเราเป็นหนุ่มไงเมื่อก่อนเนี้ยอยู่คนเดียวได้วัยรุ่นมันคงชอบบ้านเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยปลูกไปหมดไป ห้าหกแสนได้แล้วนุเขาก็ออกค่าช่างเองออกค่าช่างไปสองแสนกว่าบาท ขอให้ได้หลานแฝดจ้าสาธุขอให้ได้เนี่ยเราคิดว่าเราคิดมากแต่เราไม่ได้เคยคิดถึงเขาไงเราไม่ได้คิดว่าตรงนั้นต้องมีเจ้าที่เราไม่เคยเลยไม่เคยพูดเลยอ่ะไม่เคยนึกถึงด้วยซ้ำอยู่ๆมาฝันฝันได้ไม่นานหรอก อืม ใครไม่เชื่อไม่รู้นะคะแต่แม่เชื่อ มีค่ะก็พี่ชายแม่ไง อ่าอ่าพี่ชายแม่พ่อเดียวกันแต่คนละแม่ เขาเป็นแม่ใหญ่ลูกแม่ใหญ่ซึ่งเป็นคู่แฝด พี่เสมาค่ะที่แม่บอกว่าพี่ชายแม่ที่ว่าดุดุเป็นคู่แฝด ใช่ แล้วสรุปนุก็ได้มาอยู่ตรงนั้นจริงๆแล้วนุอยู่ตรงนั้นนะชีวิตดีขึ้นนะคะดีขึ้นมาเรื่อยๆจนไปบวชแล้วตอนบวชอ่ะเราก็บอกนะเออเจ้าที่เจ้าทางคู่แฝดไว้จะจะเป็นพ่อแก่เจ้าที่บ้านนี้เจ้าที่บ้านนี้บ้านนี้อนุบวชให้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอเสร็จเรียบร้อยวันการที่นุบวชอ่ะนุเนี่ยอะไรพระเหลืองนะคะคือไม่อยากสึกไง บวชแล้วไม่อยากสึกแต่ด้วยหน้าที่ก็ต้องสึกดูฤกษ์ไว้บวชได้ยี่สิบกว่าวัน